สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรงค่ะ
ก้อย ตอบแล้วเลือกโอ๊ตหรือนิกกี้ เป็นอีกหนึ่งนางเอกสาวที่เนื้อหอมสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับก้อยอรัชพร เพราะว่ามีหนุ่มๆมาชอบเยอะมากทั้งในและนอกวงการ อย่างในวงการก็มีนักร้องหนุ่มโอ๊ต ปราโมทย์ที่ออกปากว่าชอบแต่ไม่กล้าจีบ และหนุ่มนิกกี้ณฉัตรก็เพิ่งประกาศไปไม่นานมานี้เองว่าจีบก้อย ล่าสุดเมื่อก้อยมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของเจนนิเฟอร์คิมก็ได้ตอบคำถามด้วยว่าถ้าโลกแตกแล้วเหลือโอ๊ตและนิกกี้จะเลือกใคร ซึ่งก้อยก็ตอบว่าเลือกนิกกี้ เอาเป็นว่าจะว่ายังไงกันบ้างนั้น ลองไปอ่านกันเลยล่ะค่ะ และเชื่อว่าแฟนคลับนิกกี้และก้อยนั้นคงถูกใจอย่างแน่นอน